สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ gayget ทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ วันนี้จะมาพรีวิวลำโพงยี่ห้อ D-power รุ่น M สองร้อย นะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าลำโพงอันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ แต่ว่าเพื่อนของเราที่ติดอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตบ้านนะกับ เอ ไอ เอส นะครับเขามีโปรโมชั่นแถมให้นะฮะทาดา แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังแถมซิมให้ด้วยนะครับเอ่อซิมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเน็ตฟรีเดือนละสิบกิก แต่ค่าโทรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ได้ยินแต่เพื่อนบอกว่าค่าโทรค่อนข้างแพงนะครับ ก็เอามาเล่นเน็ตอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ราคา ข้างกล่องนะ ที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ <laughs> แต่ว่าเราไปหาใน Shopee มาแล้วนะครับ ราคา สองร้อย กว่าบาทนะ เออ ถ้าใครสนใจ ว่า เอ้ย มันน่าใช้อะไรเงี้ยนะครับ เสียงก็ดีนี่นา รูปทรงอาจจะแบบว่ายาวๆเกะกะเก้งก้างนิดนึงอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าด้วยความที่แบบเสียงดีแบตอึดอะไรเงี้ย เออ อยากจะหามาใช้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ จัดหามาแล้วร้านที่ มียอดขายเยอะแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับ อ่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย อันนี้ใช้งานไปแล้วเนาะ อืมก็จริงๆอ่ะมันจะมีพลาสติกหุ้มมานะครับ แล้วก็กันกระแทกเนี่ยไม่มีอะไร เป็นพลาสติกใสๆสองข้างนะครับ ที่มันจะพยุงให้ตัวลำโพงเนี่ยอยู่จุดกึ่งกึ่งกลางของกล่องนี้นะครับ เออ ก็กันกระแทกได้ระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับ แล้วก็สายเนี่ยมีมาให้สองเส้นนะครับ เป็น <coughs> สาย aux นะครับ auxiliary out เอ้ย in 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 นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ต่อบลูทูธไม่เป็นหรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงมันไม่มีบลูทูธอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้สายนี้ต่อเข้าไปกับรูด้านหลังนี้ได้ นี่ นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะลืมนะ ซึ่งนี่เรามองว่ามันเป็นข้อเสียนะครับ โอเค คือเขาอาจจะดีไซน์มาให้แบบมองด้านหน้ามันสวยงาม มัน มัน มันคลีนคลีนขาวสะอาดอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวเรามองว่าเวลาที่เราจะแบบว่าทำอะไรข้างหลังอ่ะ เช่นแบบว่าเปลี่ยน ยู เอส บี เสียบชาร์จ หรือเสียบสาย เอ่อ สามจุดห้า มอมอ หรือว่าเปิดปิดอะไรเงี้ย ก็คือต้องแบบว่าชะโงกหน้าไปข้างหลังเงี้ยนะครับ เรามองว่ามันไม่สะดวกนะครับ เอามาข้างหน้าเลยดีกว่าเนี่ย <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะฮะ เออ ถ้าเกิดว่าแบบคิดว่ามัน มัน มันขวางหูขวางตาอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำที่ปิดเอาไว้ก็ได้นะ อืม ส่วนตัวมองว่าอย่างนั้นนะครับ แบบเนี้ยมัน มันไม่สะดวก มันต้องแบบว่าชะเง้อชะแงไปข้างหลังอะไรเงี้ย อืม อ่ะ กลับมาที่ของที่มีมาให้ในกล่องต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ มันมีมาให้แค่สายชาร์จนะครับ ที่หัวฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่าเนาะ อืม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามัน มันก็หาง่ายดีนะครับ ของเก่าๆ เหมือนรถยนต์รุ่นเก่าๆ อะไรเงี้ย อะไรก็หาง่ายดีนะครับ อืม ประมาณนี้ ก็มีมาให้แค่สายชาร์จนะครับ ไม่มีในส่วนของตัว wall charge นะครับ เออ ตัวแบบเต้าชาร์จอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ตัวลำโพงกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ เอ่อ มันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะ ส่วนดอกลำโพงนะครับ ด้านซ้ายส่วนปุ่มควบคุมตรงกลาง แล้วก็ส่วนดอกลำโพงด้านขวานะครับ อืม เอ่อ ปุ่มควบคุมตรงกลางเนี่ยก็จะมีปุ่ม play และ pause นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขีด ขีดแนวตั้งสองขีดอ่ะ เอ่อ หมายความว่า pause นะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีปุ่ม เอ่อ กลับไปเพลงก่อนหน้าและลดเสียงนะครับ กดค้างเอาไว้จะเป็นลดเสียงเนาะ แล้วก็อันนี้ไปข้ามไปเพลงต่อไปนะครับ และเพิ่มเสียงเมื่อกดค้างไว้นะครับ ส่วน M ก็คือย่อ น่าจะย่อมาจากโหมดนะครับ โหมดที่แปลว่า M Bluetooth นะ เอ่อ Auxiliary in นะ เอ่อ ยู เอส บี นะ หรือว่าเป็น ที เอฟ card นะฮะ หรือว่า Micro เอส ดี card อะไรแบบนี้นะครับ อืม ก็สามารถกดตัว M ได้อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็มียี่ห้อ D-power นะ รู้สึกว่าจะมีให้เลือกสองสีนะครับ หมายถึงว่าถ้าซื้อนะ ก็จะมีสีดำกับสี Iron Ash Ash นะครับ คือสีแบบว่าเหมือนแบบสีคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> สีแบบ Iron นะ สีเหล็กนะฮะ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ อืม ก็ชาร์จ ชาร์จก่อน ชัวร์ๆนะ เออ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียคือไม่มีปริมาณแบตเตอรี่บอกนะครับ คือไม่ได้คาดหวังว่า เอ้ย ต้องเป็นตัวเลขนะ อะไรเงี้ยแบบนี้นะฮะ แต่คาดหวังว่าเป็นดวงไฟแบบนี้ก็ได้เนี่ย เหมือน power bank เนี่ย เออ ดวงไฟสี่ดวง จุดดวงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เออ ก็ยังดีเนาะ แต่อันนี้ก็คือไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ย คือไม่ได้เป็นกิจจลักษณะ เนี่ย
Power on.
ไฟมันอยู่ตรงไหน
The Bluetooth device is ready to pair.
ดวงไฟมันอยู่ตรงไหน <laughs> มันก็คือแบบว่า คือ คือก็เห็นแหละว่ามีไฟออกมานะครับ แต่ว่ามัน มันไม่เห็นเป็นดวงชัดเจนอะไรเงี้ยนะ อืม นะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแพร์บลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็คือยี่ห้อ D-power เนาะ รุ่น เอ็ม สองร้อย ใช่ปะ ซึ่งชื่อมันก็จะตามนั้นเลยนะครับ ดูบลูทูธเยอะมาก ใช้ได้ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกนะ นี่ เอ็ม สองร้อย นะครับ ก็แตะเลย
The Bluetooth device
Device is connected successfully <laughs> พูดเหมือนกันทั้งหมดทั้งทุกยี่ห้อนะ
is connected successfully.
โอ อี เอ็ม อย่างที่ทราบกันนะครับนะ แล้วก็แล้วก็เปิดเพลง เราจะเปิดเป็นเพลงที่มันแบบไม่ลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเปิดเพลงลิขสิทธิ์แล้วแบบ อ่ะ เปิดลิขสิทธิ์ก็ได้ แต่แบบไม่เกินสิบวิอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันเสียเท่าไหร และยังต้องเก็บสิ่งนั้นกักมันไว้ลึกยังหวันไหวกลัวบอกไปแล้วมันจะล้ำ
ประมาณนี้ละกันนะครับ เบื้องต้นเนาะ เออ ก็เสียงดังดีนะครับ อันนี้คือเปิดสุดแล้ว แต่ยังไม่ได้พบในส่วนของลำโพงแตกหรือว่าอะไรนะครับ อืม แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ของมันยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันมาแตกในมือเราด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแบบขอเพื่อนแล้ว เพื่อนแม่งก็ไม่ให้นะครับ เพื่อนก็แบบยืม รีบมายืมแล้วก็เอามาคืนด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง next track ดูนะครับ next track ใน YouTube นะ จากการกดปุ่มที่ตัวลำโพงนะครับ อ่า สามารถ next track ได้นะครับ ลดเสียง อืม หยุดชั่วคราว อ่ะ อันนี้เวลาเราเพิ่มลดเสียงเนี่ย ที่ตัวลำโพงนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมี มันมี interface นะ มันมี interface บอกเราว่า เอ้ยกำลังเพิ่มลดเสียงอยู่แสดงขึ้นมาที่หน้าจอมือถือนะครับ นั่นก็หมายความว่าเอ่อมัน โอ้ย มันมืดเกินอะ มันไม่มีแอมในตัวนะครับ คือถ้ามีแอมในตัวเนี่ย เราสามารถเพิ่มที่ตัวมือถือเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะมากดเพิ่มที่ตัวลำโพงได้อีกต่อหนึ่งใช่ไหมเออ นั่นคือมีมีภาคขยายอยู่ในตัวลำโพงนะครับ อันนี้เราเคยอธิบายไปแล้ว เอาจริงๆเราก็ไม่ได้สันทัดเรื่องนี้ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอจะเข้าใจอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้เปลี่ยนโหมด แต่ว่ามันมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เชื่อมต่ออย่างอื่นเลยนะฮะ ทั้ง ยู เอส บี อ่า เอ็ม พี สาม ที่มีเพลงอะนะ ยู เอส บี ที่มีเพลงนะครับ ทั้ง ที เอฟ card และ Auxiliary in นะครับ ไม่ได้เชื่อมอะไรเลยนะ แต่โหมดมันมีมาให้เยอะดีนะครับ อันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ คลิกซื้อได้ เออไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องซื้อในครั้งแรกที่คลิกนะครับ คลิกเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ใน Shopee นะครับ แล้วหลังจากนั้นจะซื้อหรือไม่เนี่ยก็ค่อยพิจารณาเป็นลำดับต่อไปนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มากันสั้นๆ แบบกระชับกระชับอย่างนี้เลย น่าจะต้องตัดต่อจุดเดียวแค่ช่วงที่เพลงอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราก็อยาก ยิงปืนนัดเดียวให้มันได้นกสองหลายตัวเนาะก็คืออถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันได้ทั้งในส่วนของ affiliate ด้วย แล้วก็ได้ AdSense ได้ค่าโฆษณาใน YouTube ด้วยมันก็จะดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าแบบ เผอิญว่ามันติดลิขสิทธิ์จากเพลงที่เราเปิดประกอบเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะอดในส่วนของค่า AdSense อะไรแบบนี้นะฮะ โอเค อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ